สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์พิมพ์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะคะ อันเนื่องมาจากดาวสำคัญทางโหราศาสตร์ไทยโยกย้ายราศี นั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าพระราหูย้ายราศีครั้งเนี้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงของแต่ละราศีในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ พระราหูย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที อยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรัชญาทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ มัวเมาให้ทายราหู ราหูเป็นตัวแทนของโมหจริต เป็นเทพเจ้าแห่งการลุ่มหลง หูเบา บ้ายอ มัวเมาในอบายมุขทุกชนิดได้ง่ายนะคะ ชอบสังคม ชอบการยกยอปอปั้น รักพวกรักพ้อง กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และใจนักเลงค่ะ พระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่พระราหูจรมาทับลัคนาเล็งลัคนา หรืออายุจรของใครก็ตาม แล้วในปีนั้นเป็นกาลีด้วย รับรองได้เลยว่าเขาจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น รวมถึงความวุ่นวาย อุปสรรคปัญหา การเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุ หนี้สิน ปัญหาด้านงานเอกสาร ข้อตกลงสัญญา ระเบียบ ข้อบังคับ คดีความ การโยกย้ายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ตัวแทนอาชีพของพระราหูนะคะ ก็จะมีการขนส่งการคมนาคม ร้านกาแฟ สารเคมี นักการทูต โรงงานยาสูบ โรงงานสุรา สถานเริงรมย์ อาบอบนวด บ่อนคาสิโน เธค ผับ บาร์ งานสีเทาๆ งานกลางคืน งานติดต่อกับคนต่างชาติ หมอดู นักโหราศาสตร์ งานที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อยๆ นะคะ ดารานักแสดง นักการเมืองท้องถิ่น คนที่รับซื้อของเก่า เหล่านี้ก็คืออาชีพของพระราหูค่ะ และมีบางท่านถามว่า อาจารย์คะ งานสีเทาๆ คืองานอะไรคะ งานสีเทาๆ ก็คืองานที่ทางพุทธศาสนาไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย ก็เช่น เทค ผับ บาร์ โรงงานสุรา อะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหล่านี้ก็คือตัวแทนของอาชีพพระราหูค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ ท่านสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีกุมภ์ค่ะ หากอยากทราบดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ การทำนายของเราจะแบ่งออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ เรามาดูกันในเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกุมภ์นะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ก็คือในช่วงนี้ราหูที่อยู่ตรงนี้ก็คือพระราหูค้นทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์อาจจะมีการต้องใช้จ่ายเงินเยอะหน่อยค่ะ แล้วก็แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ถึงจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะแต่ชาวราศีกุมก็จะหาเงินเก่งอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ ก็คือหามาใช้ไปหามาใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรายจ่ายเยอะหน่อยแต่ก็มีรายได้เข้ามา มันก็อาจจะเหนื่อยในการหาเงินหน่อยค่ะ ข้อที่สองนะคะ พระราหูยังหมายถึงตัวเองอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เจ้าชะตาก็มีพลังมีความกระตือรือร้นที่จะหาช่องทางสร้างเนื้อสร้างตัวหารายได้ เพิ่มหารายได้เสริมให้กับตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ข้อที่สองค่ะ และข้อที่สามนะคะ พอหลังวันที่แปดมกราคมไปนะคะ ก็คือวันที่เก้าอะค่ะ ก็เจ้าชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ออกไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ออกไปหาเพื่อนฝูงมั่ง เผื่อจะได้แบบเห็นช่องทาง เห็นโอกาสในการทำอะไร หรือผู้ใหญ่ก็จะได้เห็นหน้าเราอยู่บ่อยๆ แล้วเขาก็จะได้นึกได้ว่า เอ๊ะ มีตรงนี้ มีตรงนี้จะทำ เขาก็จะได้แนะนำเราได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องดีๆทั้งหมดของชาวราศีกุมนะคะ เมื่อมีเรื่องดีๆแล้ว เรามาดูกันว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังมีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เรื่องที่ควรระมัดระวังของชาวราศีกุมนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ ระวังในเรื่องของความใจเร็วด่วนได้นะคะ ชาวราศีกุมเป็นคนหุนหันพลันแล่น แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ซึ่งตรงนี้บางทีมันอาจจะมีเพื่อนฝูงมาชวน ลงทุนทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของเรานะคะ มันยังไม่ควรจะลงทุนทำอะไรในระยะยาวค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็ต้องระวังไว้ค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ชาวราศีกุมยังมีพระเสาร์กุมลัคนาอยู่นะคะ ถึงครึ่งหนึ่งจะเป็นบ้านของพระเสาร์ก็เหอะนะคะ แต่ด้วยความเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะทำให้มันมีเรื่องทุกข์ใจ แล้วก็มีเรื่องลำบากใจก่อนนะคะ มีความยุ่งยาก เราอาจจะต้องอดทนต่อสู้ไปก่อนนะคะ จากนั้นเรื่องร้ายๆมันจะกลายเป็นดีให้เราค่ะ เหมือนเหมือนชาวราศีกุมเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องหนัก มีเรื่องที่จะต้องแบกรับภาระต่างๆ ที่มันที่มันหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องที่หนักๆด้วยค่ะ แต่ว่าหลังหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ไปนะคะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ ชาวราศีกุมแนะนำให้ไปไหว้พระต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดเนี้ยเดินทางบ่อยๆจะดีสำหรับชาวราศีกุมนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่สองค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ช่วงนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะจะมีการลงทุนเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่ดินนะคะ รวมทั้งมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วยค่ะคือมีรายจ่ายมากและระวังการไปเปย์คนอื่นด้วยนะคะพวกติ่งต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องระวังนะคะมีสติหน่อยค่ะบางทีมารู้ตัวอีกทีตายละ หมดเงินไปกับตรงนู้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังนิดนึงในการใช้จ่ายตามอารมณ์ค่ะแล้วก็เราต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามีรายได้เข้ามา แล้วก็จ่ายออกไปหมดแต่ไม่มีเก็บค่ะมีแค่ให้ได้ใช้แต่ไม่ได้มีให้ได้เก็บค่ะ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดในสามเรื่องของชาวราศีกุมที่จะต้องระวังนะคะ อาจารย์พิมพ์ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนะคะ ต่อให้มีรายจ่ายอะไรเข้ามาเยอะแยะก็ขอให้คุณมีรายได้ที่มันมากกว่าทวีคูณของชาวราศีกุมนะคะและไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์สามารถกดมาที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทาง YouTube และส่งดาวให้เราทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรท่านสามารถติดต่อแนะนำมาใต้ข้อความข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ